สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะอะไรเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นนะ
นี่ใส่รถกัปตันมาเลย
งงอ่ะ อะไรอ่ะไปเอามาจากไหน
มีเสียง
อะไรกัน
ด้วยไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อะไรอ่ะ
เขาฝากมา
ทัวร์ตัด เอเชีย เขาส่งทัวร์มาเหรอ
ครับ มารอดูว่ามันคืออะไร
เฮ้ย ถั่วตัด ใช่เลยนี่เสียงก็แก๊กก็แก๊กแบบนี้นี่ อะไรนี่ไปเอามาจากไหนนี่
อ๋อเมื่อกี้มีพนักงานอ่ะโทรมาหาหนู ว่าหนูอะสั่งของของหนู มันมีชิ้นเล็กๆเองชิ้นแค่เนี้ยของหนูอ่ะของหนูสั่งครีม
หนูสั่งครีม
ใช่ครีมกันแดดหนูหมด
ครีมกันแดดเหรอเนี่ย
ไม่หนูเข้าไปเอาพอดีหนูไปเอาทำธุระที่กุสุมานมา ใช่หนูก็เลยเข้าไปเอาพอเข้าไปถึงเขาก็บอกว่าอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม260หนูก็ใช่ใช่เขาก็เลยบอกว่าฝากได้ไหมแล้วก็โอเคได้แต่ เนี่ยก็เลยได้มาเลย
ว่าง่ายๆหนูสั่งของออนไลน์ไป
ใช่
แล้วหนูรีบเพราะว่าจะกลับบ้านใช่ไหม
ว่ามีแค่ชิ้นเดียวใช่
หนูก็เลยไปเอาที่ ขนส่งเลย
อือฮึใช่เข้าไปเอาที่ขนส่งเลย
ไปเอาที่ขนส่งปุ๊บเขาก็เลยมีของมาถึงบ้านเลขที่260 บ้านผมด้วย
ใช่ เขาถามทีมงานจิตอาสาใช่ไหมแบบนี้เลย
เขาถามมานะ
<laughs> ใช่
โอ้เขาถามอย่างนั้นเลยเขาดูเสื้อหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเห็นเสื้อหนูหรือเปล่า
อืมหนูก็เลยอ่ะเขาก็เลยขอฝากได้ไหม
อยู่ในแฟลต หรือว่า
ใช่ใช่แฟดแฟด
อยู่แฟด
นี่
ไปที่กุสุมานก็ว่าอยู่กัปตันหายไปไหนมันออกก่อนเรา
เนาะ
ทำไมกัปตันมาไม่ถึง
ไม่เห็นเลยใช่ไหม
ไม่เห็นเลย
อืม
สักพักหิ้วมาเอามาได้ยังไงเอามาแต่ไหนป
นี่คืออะไรนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
กติของที่ส่งมาบ้านเนี่ยมันต้องเป็นตอนเย็นนะ
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยถึง
อืม
YouTube จิตอาสาแกะเลยดีกว่า
เฮ้ย ฮะ
แกะเลย
มาเลยไหม
แกะ
แกะเลย
ถึงเราเหรอ
เลยดีกว่าแกะเลย
YouTube จิตอาสาเหรอ
เพราะว่าตอนนี้เป็นชื่อเราด้วยเราแกะเลยอ่ะ
เฮ้ย
ตัวเซียน
แล้วเอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวอ่านชื่อก่อน
ถึงใครอ่ะ
นี่บอกว่าระวังแตก
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่
ต้องทำค่อยๆแกะเลย
ทีม YouTube จิตอาสาเอาเฮ้ยจะรอทำไม
จัดเลย
เอา จัดสิกัปตันแกะดีกว่า
เรามารอดู
อันนี้อะไรส่งถึงตัวอย่างอ๋อ
ฮะ
อ่ะส่งให้ตัวอย่าง
ไม่ใช่ เขาพิมพ์ผิด ถ้าถึงใคร
ใช่เหรอ
ผู้ส่ง
โอ้โหตัวเล็กมากเลยเนาะ
อย่าบอกนะว่าผิด
ผู้รับ
ผิดชอบ
บ้านสามพี่น้อง
โอ้
ที่นี่ที่นี่แกะได้เหมือนกันที่นี่
แสดงว่ามาถูกที่ใช่ไหม
เหรอ
ที่นี่
อะไรวะเนี่ย
แสดงว่ามาถูกที่
อันนี้แกะเลยไหมหรือไง
จัดเลยจัดเลยไม่เจอกันนานเลย
แกเอาอยู่
ฮะ มาดิมาดิ
หลายภาพอยู่
ไม่เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างน้องไอซ์
อ้าวน้องไอหายไปไหนมา
เจอกันนานเลยเหรอ
ใช่แป๊บเดียว
โอ้โหพี่ปอนไม่ได้
เอาแกะเลย
เฮ้ยทำไมมันใหญ่แบบนั้น
กัปตันหาอะไรแกะเลย
เมื่อกี้ไปทำธุระมา
รู้แล้ว
ว่า
กรอบรูปขนาดมหึมา
เฮ้ยไม่
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าเห็นแล้วเนี่ย
เอ้ยอย่าเพิ่งเฉลยดีกว่าเราแกะดีกว่า
เห็นแล้ว กรอบรูปขนาดมหึมาจริง
ผมเอาอุปกรณ์มาแล้ว
อะไรคืออะไร
โอ้เอาอุปกรณ์มาแล้ว
นี่นะเอาเสียมจอบมาแล้วเอาแทงน้องปอเลยเหรอ
ถั่วตัด
มา
ฮะ
เข้ามา
เอาเลย
สั่งถั่วตัดเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกยังไม่รู้พี่เอกยังไม่รู้
นี่ รู้แล้วนะถั่วตัดนะ
พี่เอกมาดู
ก็นี่ไงถั่วตัดไง
สืบเนื่องจากเมื่อกี้ผมไปทำธุระที่กุสุมาน
ใช
ครับผม
แล้วก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาน้อง
่
สายปริศนา
ไอซ์ ว่ามีของพอดีน้องไอซ์สั่งครีม
ครับผม
เขาก็เลยมาส่งปุ๊บ เราก็เลยเข้าไปรับที่เฟดพอไปถึงที่เฟดปุ๊บเขาถามว่า อะไรนะ
อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมทีมงานจิตอาสาใช่ไหม
ทีมงานจิตอาสาใช่ไหมเพราะว่ามีของมาถึงทีมงานจิตอาสา
รู้แล้วรู้แล้ว
อือฮึ
เราไปตอบไปว่า
เขาก็เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อนึกว่า
ค่ะ
โชว์เสื้อใส่เลยเนาะ
เมื่อแมนค่ะ อ๋อ
เขาก็เลยฝากของมาด้วย
โอเค โอ้งั้นเลย
อือฮึ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่ด้าน
อืม
อะไรเนาะอ้าวมาลุ้นด้วยกันเลยทางนั้น
ในเนี่ย แล้วก็ตอนแรกเราก็ไม่กล้าแกะแต่ว่าเห็นว่าเป็นทีม YouTube จิตอาสานะผู้รับเราก็เลยอยู่กันแล้ว
เป็นของทีม
ใช่ลุยเลย
ถั่วตัดนะเขาเขียนน่ะ
ผมดูแล้วนะเป็นถั่วตัด
เพื่อนบอกว่าบรรจุ10 กิโลนี่
10 กิโลเลย
อาจจะกล่องเฉย
อะเหรอ
เป็นไปได้
อาจจะ
อ่ะ
ๆโอ้มันเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
หวานมาก
ยัง
ขนมปี๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเดามั่วเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยบอล
เฉยเลย
เฮ้ย
น้องบอลรู้ได้ไง
บอลนี่
เอ้า
พี่ปอนรู้ได้ไง
สุดยอดจริงปอนนี่จริงอ่ะ
มัน ปกติมันไม่ใช่แบบนี้นี่
มันไม่ได้ กล่องก็น่าจะ
ลัง
มันพอดีกล่องเขาเลยใส่มา
โอ
เฮ้ย้ปกติมันลังใหญ่นะ
ดิดุนวันนี้จะเป็นขนมอะไร
ขาไก่
อันนี้ก็เป็นสีนะครับ
ครับผม
สี
เบเยอร์
สีเบ
เบเยอร์
ได้ไหม
ขาไก่
ฮะ
ขนม
มีสีไปเยอะด้วยเหรอ
คอกแก๊กคอกแก๊กคอกแก๊ก
คืออะไรกันแน่
แต่มี
คอกแก๊ก
ของแขกน่าจะเป็นขาไก่
เสียงนะเป็นขนมที่มีเสียง
เออ
ไก่ดิ้นหรือเปล่า
ไก่ดิ้นครับ
เฮ้ยทำไมมีสีเบเยอร์มาด้วย
นี่มีด้านหน้านี่
เป็นลวดลายเขา
เอาดึงออกเนาะ
จึ๊บ
อ๋อเหรอ
เอาเลย
อย่าไม่ออก
ต้องตัดดีกว่าไหม
โอ้มันติดมันติดมันติด จึ๊บ
โอ้ดูดิเขาติดนะมาอยู่
จึ๊บ
มีการให้เราเซอร์ไพรส์
ไว้เซอร์ไพรส์อีก โอ้
ไม่ให้รู้อีกเนาะ
ตรงนี้ด้วย
โอ้โหสุดยอด
ปึ๊บ
เฮ้ยเห็นแล้วเมื่อกี้นี่
อย่าเพิ่ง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 
ยัง
เห็นแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
เห็นแล้ว
หนึ่งสองสาม
พร้อมยัง
แทม
บับ
แทม
ดอกบัวคู่ยาสีฟันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
เฮ้ยมา
มับเอ้
โอ้ขนม
ย
ตับไก่
โอ้โหเฮลั่นเลยเฮลั่นเลย
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดี
ขอบพระคุณครับ
จากไหนเอ่ยท่านบอกไหม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ท่านได้บอกไหมว่าจะส่งขนมมาให้เรา
ท่านน่าจะไม่ประสงค์ออกนามหรือเปล่า
ใจดีนะที่
ฮะ
น่าจะท่าน
ส่งขนม
เหมือนจะรู้นะว่าขนมเราหมดแล้ว
ใช่
ยอย
ตกไฟนะ FC
เราก็ถ่ายบ่อยๆอยู่
กี่นาทีแล้วจ๊ะ
เห็นหรือเปล่าไม่รู้
ก็เป็น
เอาปิดแล้วเหรออันนี้คลิป
FC
ปิดเลยครับ
ขนมร้าน
ฮะ
ปิดเลยครับ
อ๋อมาอันนี้เลยไหม
ทีม YouTube จิตอาสาอ๋อเป็นของ
อันนั้นเลยโอเค
หรือว่าจะไป
ต่อเลยไหม
ทีมงานของเรา
คลิปต่อไปวะ เอาเลยเนาะ
เฮ้ย
เอาเลย
เพราะทีมงานยังไม่ถึง
ต่อไปก็ดีนะ
ขึ้นเลย
มา
อ้าวตัวนู้นเลย
อันนี้ก็เป็นถึงบ้านสามพี่น้อง
แกะเลย
ซึ่งเราอยู่ที่บ้านสามพี่น้องแล้วเราก็
แกะต่อเนื่องเลย
แกะต่อเนื่องไปเลย
เฮ้ย
สวยมากเลย
ยังเฮ้ยไว้ก่อน
ของผมอะถึง8แล้วแต่ว่าทีมงานยังไม่ถึงแกะให้เลย
เหรอ โอ้โหขนาดนั้นเลย
มีอีกชิ้นหนึ่งนะแต่อันนี้จะเป็นของบ้านน้องๆ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งรู้ดีกว่าเปิดดูก่อนดีกว่า
มุ้งลวดหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าไปพูดขนาดนั้น
สีขาวสีขาว
เราเดาเรา
เหรอ
เดาเอาเฉยๆผมไม่รู้
ใบนิดหน่อย ความปลอดภัย เกี่ยวความปลอดภัย
โอ้นั่น
เกี่ยวกับความปลอดภัย
ว่า
ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดู
เล็กดัด
เฮ้ย
อันนี้ต้องเก็บไว้มันเป็นน็อตเนาะ
เฮ้ยแต่ยังไม่รู้ยังไม่มีใครรู้
ยังไม่มีใครรู้เลย
ต้องเก็บน็อตไว้ด้วย
เกี่ยวกับความปลอดภัย อายา
เห็นไหมเชื่อผมยัง ความปลอดภัยจริงๆ
เกี่ยวกับความปลอดภัย
นี่ก็เป็นงานของพวกเราได้เลยนะเนี่ยวันนี้
แต่ข้างหน้านี่
โอ้
นี่หน่อย
เฮ้ยหนาจังเลย แล้วมันเป็นเหล็กตันเลยเหรอ ทำไมมันหนาจังเลย
เหล็กผมบ่
เหล็กดัด
ไม่ใช่มันหนาจังเลยปกติ
โอ้ทุกคนดูเห็นแล้วเนาะ
เหล็กดัดนะฮะทุกท่านเป็น
ผมจะแกะแบบรวดเร็วเลยนะเพราะว่าคลิปผม 10 นาทีแล้ว
ลูกกรง ติดหน้าต่างป้องกันนะครับ
นี่กระจกหน้าต่างด้านหน้านะคะ
เราต้องเปิดถัง
safety น้องๆเนาะ
ปกติที่มันแถมมากับตัวหน้าต่างมันจะไม่หนาขนาดนี้เนาะ
มันจะเป็นเหล็กบาง
มันต้องเกะแล้วไหม
อันนี้มันเป็นเหล็กหนาเนาะ
แกะเลยน้องบอลแกะเลย
เอาเลยดิ
เฮ้ย
โอเค
กินโชว์ FC หน่อย
อืม
คนส่งมาจะได้ดีใจ
อันนี้ก็คือส่งถึงทุกๆคนเนาะ
ครับกิน
อืม
แล้วแต่ใครจะกระเพาะเล็กกระเพาะใหญ่
ได้ทุกคน พ่อใหญ่กินเยอะ
อุ้ยเปิดไม่ได้
โอ้โหอันนี้เป็นเหล็กดัด เหล็กหนาเนาะ
ขอให้กดถ่ายรูปหน่อยครับ
หนากว่าอยู่ที่บ้านผมอีกนะ FC อันที่บ้านผมที่ผมซื้อมาเนี่ย
เรายังไม่
ที่มันแถมมากับหน้าต่างเนี่ยมันจะไม่หนาขนาดนี้
พี่บ่าวยังไม่มาเรากินไม่ได้ เพราะแกจะต้องลองพิษก่อน
พี่บ่าวประเดิม
ไม่เป็นไรน้องบอลลองให้เอง
อ๋อน้องปอนแทนนะ
FC
ใช่
น้องปอนจะแทนพี่บ่าวใช่ไหม
สรุปตัวนี้จะเป็นในส่วนของเหล็กดัด
ใช่ เดี๋ยวจะทดสอบพิษให้นะ
โอ้โห FC มีเหล็กดัดหน้าต่างนะ อันนี้ไปทดลองพิษเลย ว่ามีพิษหรือเปล่าน้องปอน
มีอะไรมางัดไหม ฮะเอามางัดติ๊บแล้วนะ
ไหนพ่อยกมาติดโชว์หน้าต่างหน่อยสิ
ไปเทียบใส่หน้าต่างดูเนาะ
ใช่
จะได้ปกด้วยพอดีเลย
สวยขนาดไหน
โอ้
เอาไข่ควงมาเลย
ดีใจกับเด็กๆด้วย
ขอโทษนะครับ
โอ้หนักจังเลย
FC มันแค่3 อันหรือเปล่า
โอ
เดี๋ยวขออนุญา
น่าจะมาทีละชิ้นหรือเปล่า
้
ตลองไปก่อนนะ
มันพอดีไหม
เอางัดฝาเลย
ติดเป็นเหล็กดัด
เป็นไง FC
เฮ้ยไม่ใช
ยัง่ ไม่ใช่แล้ว
ผมมาดูเอาของพี่เอก
เหล็กดัด
เฮ้ยพอดีเลย
ว้าวสวย
ถ่ายรูปหน่อยครับ
เฮ้ยเป๊ะเลย
โอ้สวยมากเลย
ถ่ายรูปหน่อยผมดู
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับ
เฮ้ยยืนตรงๆจะได้ถ่ายเสื้อด้วยโอเค
ความปลอดภัย สุดจริง
ทำไมมันพอดีจังเลย
พอดีมากเลยครับ FC
สวยเลย
เป๊ะเลย
ยอดเลยเดี๋ยววางไว้นี่ก่อน
ไหนมาลองก่อน
โอเค
เดี๋ยว
ฝากกดไลค์
โอ้
ดูพิษ
กดแชร์ด้วยครับ
อันนี้มันเยอะมากเลย
ให้ก่อนนะ
ผม
สวยงามสวยงาม
ดูพิษก่อน
เหล็กหนาดีเนาะ
บ้านน้องๆแล้วทุกคนสุดตกใจ
เฮ้ยมันเยอะมากเลยนั่นนี่
ชิมหน่อยสิ
FC ใจดี
โอ้โห
ฮะ
ปกติจะเป็นแบบ
ให้นะสองสิ่งด้วยกัน
ไม่เป็นไรนะ
ไหน
ห่อ
ก็
มือพวกเรา
อันนี้
ขอบพระคุณ
ล้างแล้ว
โอ้
มันฟูขึ้นมาเลย
นะทาง FC ใจดีเนาะ
อืม
เนาะ
มือล้างแล้วนะโอเค
ขนมมาให้พวกเราได้
เอาชิมให้
อืม
กินกัน แล้วก็
อุ้ย
ที่ท่านได้เห็น
ส่ง
มัน
บ้าง
ในส่วนของเหล็กดัดนะครับมา
มีพิษเอากลับก่อน
ยัง
ติดหน้าต่างให้กับน้องๆ
เหรอ
เดี๋ยว
เพิ่มความปลอดภัยให้มาก
ขออีกจ้วงหนึ่งก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอจบ
ยิ่งขึ้น
เฮ้ยแสบ
ไปแล้วขอบคุณค่ะ
ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
แสบ
แซ่
ยิ่ง
แสบเลยแบนเนี่ย
บแซ่บ
ขึ้นไปครับ สวัสดีครับ
มันเป็น
ถ่ายคลิปนี้ก็หอมเนาะ
เค็มมัน
เหนื่อยขนาดนั้นเหรอ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ ส่งขนมให้กับทีมงานพวกเราแล้วก็ นะส่ง
ไอ้หยุมมาก่อน
นะครับ อุปกรณ์ความปลอดภัยให้กับนะครับ
เนี่ยน้องไอ้เนี่ย
เฮ้ย
น้องๆสามพอนะครับเป็น
มาหยุมไปดู
กรงนะครับ
ขอบพระคุณมากๆนะ
เหล็กดัดนะครับติด
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ตรงหน้าต่างนะครับทุกท่าน
เหล็กดัดนี่ผมบอกตรงว่าหนามาก
ขอบคุณมากเลยนะครับทุกท่าน
แบบหนา
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแล้วพวกเราก็
ไม่รู้เขาเป็นเหล็กตันหรือเปล่านะ FC
พร้อม
หนามาก
ที่จะลงมือปฏิบัติการให้กับน้องๆเลย
ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งขนมมาให้กิน แล้วก็ส่ง เหล็กดัดมาให้เด็กๆเนาะ ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ